มันนี่เห็นบ่
เออ บ่แมวคือแมวดาวน่ะไวพร้อมนะ
เออเอาทำไมตา
เอาจังไดมันสิกล้าจับมัน นี่ตัวหนึ่ง
เอา
มีสองตัว แมวแมว
จับจับ
จับจังได แมวมันกัดไว้ก็ดอก
บ่นะกระสอบบ่มีบ่
บ่แมวแมวแมว แมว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  แมวแมวแมว นี่ นี่นี่ นี่นี่ เห็นมั้ยน่ะแมวกัดไว้เถอะเด้อ เห็นบ่ลายงามงาม
อุ้ย เออลายงามพ่อโล เอาไหมหำเหยียบจะไม่โตมีเกิบเหยียบจับเอา
โอ้ยยานมันกัด
เหยียบเกิบเหยียบขนาดสิจับโอ้
เหยียบแล้วบ่
เหยียบเลยบ่
จักวันเหยียบแล้วล่ะ
ลายงามเถอะ เบิ่งเด้อจับไว้เด้อให้ว่ามันจับ
จับหนังคอ
เอออุ้ยมันดุเนาะ จับไว้เด้อ ตา เออแมวมันคือโตงาม
แมวบ่
แมวอ่ะแมวเลยเห็น
จัก